ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์บอลแมนยูปะทะเวสต์แฮม 11 พฤษภาคม 68 ผีแดงล้าแต่ลุ้นเฮต่อหน้าแฟน วิเคราะห์บอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบเวสต์แฮมยูไนเต็ดพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 หลังเพิ่งเข้าชิงยูโรปาลีก ผีแดงล้าแต่ยังหวัง 3 แต้มในบ้าน ดวลขุนค้อนที่รอดตกชั้นได้พักเต็มสัปดาห์ พรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนยูไนเต็ดปะทะเวสต์แฮมเวลา 20:15 น.ถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล 3 สนามโอลด์แทฟฟอร์ดแมนยูไนเต็ดรูเบน อโมริมหลังผ่านเกมหนักในรอบรองชนะเลิศยูโรปาลีกกลางสัปดาห์อาจพักแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่มีการบาดเจ็บเล็กน้อย ตามบทสัมภาษณ์เป็นในว่าเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอังกฤษอาจไม่ฟิตเต็มร้อย แต่กองหน้าดาวรุ่งชิโดโอบีกลับมามีชื่ออีกครั้ง หลังไม่มีสิทธิ์ลงเล่นเกมยุโรป ส่วนกลุ่มผู้เล่นบาดเจ็บที่ยังไม่พร้อมใช้งานได้แก่มัตทาเดลิก โจชัวเซิร์กซี ลิซโดมาติเนส และดีโก้ดาโลการจัดทัพหน้าให้รางวัลเมสันเมาส์และอามัดเดียโล2ฮีโร่ super sub พลิกเกมรัวแซงแอตเลติกบิลเบาได้ออกสตาร์ท โดยคาดว่าจะมีเพียงอันเดโอนาน่า อาเลโดกานาโช และราสมุสฮอยลุนที่ได้ลุยต่อ เวสต์แฮม แกรม พ็อตเตอร์ได้ข่าวดีเมื่อเอสซัน อัลวาเรส มิดฟิลด์ตัวตัดเกมพ้นอาการบาดเจ็บหลังที่ทำให้พลาด 3 เกมหลังสุด กลับมาพร้อมลงสนามอีกครั้ง ขณะที่ผู้เล่นที่ยังไม่พร้อมมีเพียงมิคิล อันโตนิโอและไครเซนเซลซัมเมอร์วิลซึ่งทั้งคู่ยังอยู่ในช่วงพักฟื้นระยะยาว แนวรุกยังคงนำโดยจารอดโบเว่นกัปตันฮีโร่จุดโทษประตูชัย ในการพบกันหนก่อน ซึ่งส่งผลให้เอริกเทนฮากถูกปลดจากตำแหน่งกุนซือผีแดงนั่นเอง นักเตะที่คาดว่าจะลงสนามแมนยูไนเต็ด 3-4-3 อันเดโอนาน่า ไทเลอร์ เฟรดิกสัน วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ ลุคชอ อามัดเดียโล คริสเตียน เอริกเซน ค็อบบี้ ไมนู แฮร์รี่ อามาส อาเลฮันโด กานาโช ลาสมุท ฮอยลุน เมสันเมาส์ เวสต์แฮม 3-4-2-1 อัลฟง อเรโอล่า ฌอง-แกลร์ โตดิโบ แม็กซ์ คิลแมน คอนสแตนตินอส มาฟโรปานอส อารอน วาน-บิสซาก้า โทมัส ซูเช็ก ลูคัส ปาเกลตา โอลิเวอร์ สกา จารอด โบเวน โมฮัมเหม็ด คูดุส นิคลาส ฟือครุกเกร็ดข้อมูลที่น่าสนใจ แมนยูไนเต็ดไม่แพ้เวสต์แฮมในบ้านมาตลอด 16 เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีก ชนะ 13 เสมอ 3 และชนะรวดใน 4 นัดหลังสุดโดยไม่เสียประตูเลย อย่างไรก็ตามเวสต์แฮมชนะในลีกเหนือปีศาจแดงได้ถึง 3 จาก 4 เกมหลังสุด ซึ่งเท่ากับจำนวนชัยชนะที่พวกเขาทำได้จาก 28 นัดก่อนหน้านั้น เสมอ 6 แพ้ 19 ขุนค้อนมีลุ้นชนะแมนยูในลีกแบบไปกลับเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล 2006 ถึง 2007 ผลการแข่งขันที่คาดหลังความปลาบปลื้มจากชัยชนะในศึกยูโรปาลีกที่โอลด์แทฟฟอร์ดคืนวันพฤหัสคาดว่าบรรยากาศเชิงบวกนี้จะช่วยหนุนให้ผีแดงกลับมาคว้าชัยในลีกด้านเวสต์แฮมแม้จะเก็บแต้มจากสเปอร์ได้เมื่อวันอาทิตย์ก่อนแต่ภาพรวมของฤดูกาลเริ่มจืดจางลงแล้วผลการแข่งขันที่คาดแมนเต็ดชนะเวสต์แฮม 3-2 บอสเจ๋งยันส่งตัวหลักผีลงสนาม รูเบน อโมริมเชื่อว่าการได้ลงสนามนั้นจะส่งผลดีกับบรรดานักเตะตัวหลักของทีมมากกว่าการพักพวกเขาไปจนถึงเกมนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกพร้อมยืนยันว่าไม่มีความคิดที่จะใช้แนวทางดังกล่าวยูไนเต็ดรั้งอันดับที่ 15 ในพรีเมียร์ลีกและต้องผ่านเกมกับเวสต์แฮมและเชลซีก่อนจะพบกับท็อตแนมฮอสเปอร์ในนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกในวันที่ 21 พฤษภาคม ความสำเร็จในฤดูกาลนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและท็อตแนมขึ้นอยู่กับการโชว์ฟอร์มในบินเบาแต่อโมริมไม่เห็นด้วยกับแนวคิดที่เก็บแข้งตัวหลักของพวกเขาเอาไว้ไปจนถึงเกมที่ซานมาเมสพวกเขาจะได้ลงเล่นเพราะบางครั้งการได้ลงสนามมันก็ดีสำหรับพวกเขามากกว่าอโมริมอธิบายที่ผมจะทำคือปกป้องนักเตะที่เสี่ยงได้รับบาดเจ็บเช่นบรูโน่หรือพักพวกเขาในเกมสุดท้ายก่อนเจอกับท็อตแนมแต่เราได้ย้ายเกมกับเชลซีไปเล่นในวันศุกร์ดังนั้นเราจะมีเวลาพักฟื้นมากขึ้นเรายังต้องการที่แข่งขันในพรีเมียร์ลีกเช่นกันบรูโน่อาจไม่มีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บแต่แฮร์รี่แม็กไกวร์มีปัญหาดังนั้นเราจะต้องจัดการกับเรื่องนี้แต่พวกเขาก็ต้องลงเล่นการได้ลงสนามนั้นดีกว่าการอยู่เฉยๆอโมริมทำการเปลี่ยนตัวถึง 8 คนระหว่างเกมรอบรองชนะเลิศยูโรปาลีกทั้ง 2 นัดเมื่อพวกเขาแพ้เบรนท์ฟอร์ด 3-4 ในเกมเยือนเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วแม้ว่าผลงานดังกล่าวจะเกิดกับทีมที่เต็มไปด้วยดาวรุ่งอย่างแฮร์รี่อาร์มาสไทเลอร์เฟลิกสันและชิโดโอบิแต่อโมริมยังคงต้องการให้การแข่งขันเพื่อตำแหน่งต่างๆอยู่ในระดับสูงโดยให้ผู้เล่นของเขาได้โอกาสลงสนามในเกมลีกแน่นอนว่าเด็กๆจะต้องต่อสู้เพื่อตำแหน่งของพวกเขาเขากล่าว พวกเขาจะพร้อมและตื่นเต้นกับมันซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่แค่เกมนัดชิงชนะเลิศเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการเตรียมพร้อมสำหรับเกมในพรีเมียร์ลีกด้วยโดยมีเป้าหมายในใจว่าเราสามารถคว้าชัยชนะได้มันจะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก เซอร์ไพรส์แฟนผีแมนยูเปลี่ยนใจรั้งกาซิเมโร่อยู่ยาวจน retire หวังใช้ความเก่าปั้นทีมยุคใหม่กาซิเมโร่จากตัวเต็งโดนโละสู่กุญแจหลักพาแมนยูไนเต็ดล่าแชมป์สโมสรเตรียมใช้ประสบการณ์แข้งแซมบ้าปั้นทีมระยะยาวขณะเจ้าตัวพร้อมแขวนสตั๊ดในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดแมนยูเปลี่ยนแผนครั้งสำคัญเลือกรั้งตัวกาซิเมโร่กองกลางทีมชาติบราซิลเอาไว้กับทีมในซีซั่นหน้าขณะที่สตาร์แซมบ้าตั้งเป้ารับใช้สโมสรต่ออีกยาวจนกระทั่งแขวนรองเท้ากาซิเมโร่พ่อค้าแข้งวัย 33 ปีสอเขามีอนาคตการค้าแข้งที่พลิกผันอีกตลบโดยก่อนหน้านี้เขาถูกสื่อระบุว่าจะถูกแมนยูไนเต็ดโละทิ้งเนื่องจากเริ่มมีสภาพร่างกายที่โรยราแถมฟอร์มการเล่นตกลงไปอย่างชัดเจนอีกทั้งได้ค่าแรงสูงที่สุดคนหนึ่งในทีมสัปดาห์ละ 375,000 ปอนด์อีกด้วย ต่อกรณีดังกล่าวส่งผลให้อดีตสตาร์ทีมเรอัลมาดริดถูกคาดหมายว่าจะย้ายไปวาดลวดลายในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์หรือไม่ก็ลีกซาอุดิอาระเบียซึ่งตกเป็นข่าวสนใจเซ็นสัญญากับเขาเช่นกัน อย่างไรก็ดีจากสถานการณ์ล่าสุดกาเซมิโร่กลายมาเป็น key man ของรูเบน อโมริมนายใหญ่ชาวโปรตุเกสไปแล้วหลังจากโชว์ฟอร์มระดับท็อปได้อีกหนทั้งพังประตูสำคัญให้ทีมได้อย่างต่อเนื่องตลอดจนพาปีศาจแดงเข้าชิงชนะเลิศถ้วยยูโรปาลีกเป็นผลสำเร็จด้วยเหตุนี้เดอะซันรายงานเมื่อ 10 พฤษภาคมว่าแมนยูไนเต็ดวางตัวให้กาเซมิโร่อยู่กับสโมสรต่อไปเพื่ออาศัยประสบการณ์ของเขาเป็นส่วนสำคัญในการสร้างทีมเพื่ออนาคตแถมตัวนักเตะคิดอย่างจริงๆจังๆที่จะรับใช้โรงละครแห่งความฝันอีกยาวจนถึงขั้นพร้อม retire กับสโมสรด้วยเนื่องจากครอบครัวของเขาแฮปปี้กับการใช้ชีวิตในเมืองแมนเชสเตอร์ โยโรรับปากอดีตตำนานหลังผีไม่ทำเสียชื่อเลนี่ โยโรเซนเตอร์แบ็กแมนยูไนเต็ดทราบว่าการได้สวมเครื่องแบบตัวนี้เป็นเกียรติและแบกความคาดหวังมากแค่ไหนดังนั้นรับปากไม่ทำให้เหล่าบรรดาตำนานกองหลังขายขี้หน้าพร้อมคว้าเกียรติยศในนัดชิงยูโรปาลีกมาประดับตู้โชว์ ปีศาจแดงชนะหลายค่ายใหญ่ในยุโรปในการเสนอโปรเจกต์แย่งดาวรุ่งวัย 19 ปีมาจากลองเมื่อซัมเมอร์ 2024 ซึ่งต่อให้แข้งเฟ้นออกสตาร์ทช้าเพราะบาดเจ็บจากปรีซีซั่นแต่ถึงเวลานี้สามารถปรับตัวกับทีมจนยึดขาประจำในบทบาทสต็อปเปอร์ซ้ายความโดดเด่นที่ใช้ออกมาในเกมยูโรปาลีกรอบรองนัด 2 ชนะแอตเลติกบิลเบา 4-1 แบบทำ1แอสซิสต์ต่อหน้าตำนานผู้จัดการทีมเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันและศิษย์เก่าลุยส์นานี่ซึ่งเข้ามาชมเกมอย่างโอลด์แทรฟฟอร์ดก็ทวีความภูมิใจแก่แข้งวัยรุ่นเมื่อคุณเล่นให้แมนยูไนเต็ดก็จำเป็นต้องสัมผัสถึงประวัติศาสตร์สโมสรนี่คือทีมฟุตบอลที่ผูกติดกับการคว้าถ้วยรางวัลการเปิดปากผ่านเว็บไซต์ทางการคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องท่องให้ขึ้นใจเราคือแมนยูไนเต็ดและจำเป็นต้องมีแชมป์ติดมือ ผมเลือกมาร่วมงานแมนยูไนเต็ดก็เพื่อบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่คว้าถ้วยรางวัลดังนั้นเมื่อคุณได้เห็นอดีตผู้เล่นอย่างริโอเฟอร์ดินานด์เนมันยาวิดิชและราเฟลวารานคุณก็อยากบรรลุเป้าหมายแบบเดียวกับพวกเขา ประทับใจอยู่ในความทรงจำของแฟนบอลในฐานะกองหลังผู้ยิ่งใหญ่เมื่อไรก็ตามที่ผมถูกนำไปเปรียบเทียบกับรุ่นพี่เหล่านั้นก็ช่างเป็นเกียรติอย่างแท้จริงภูมิใจนะก็จะพยายามทำให้สุดความสามารถแม้เวลานี้แข้งวัย 19 ปียังไม่ได้แชะภาพกับตำนานกองหลังที่โรงละครแห่งความฝันแต่อย่างน้อยก็มีศิษย์เก่าอย่างนานี่มาขอร่วมเฟรมแล้ว ไอดอลผมเลยโอนาน่ายกนอยเออร์มีอิทธิพลต่อสไตล์การเล่นอองเดโอนาผู้รักษาประตูมือหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยว่ามานูเอล นอยเออร์ยอดนายทวารชาวเยอรมันของบาเยิร์นมิวนิกเป็นผู้เล่นที่ตนยึดถือเป็นต้นแบบในการเล่นคนที่เป็นแรงบันดาลใจสำหรับผมตั้งแต่วัยเด็กเลยคือมานูเอล นอยเออร์เพราะเขานี่แหละเป็นคนพลิกโฉมหน้าตำแหน่งที่ผมเล่นเขาทำให้ผมมีความรู้สึกแตกต่างออกไปจากเดิมเขาทำให้ผมเริ่มที่จะกล้าเสี่ยงมากขึ้นขึ้นมาเล่นสูงมากขึ้นและเป็นมากกว่าผู้รักษาประตูธรรมดาธรรมดานายทวารจอมลีลาวัย 29 ปีกล่าวทางนี้โอนาน่าซึ่งย้ายมาจากอินเตอร์มิลานเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2023 จะลงเฝ้าเสาให้ปีศาจแดงครบ 100 นัดหากได้รับโอกาสในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ทีมเปิดบ้านดวลเวสต์แฮมยูไนเต็ดวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมนี้ ผีจำกัดแจกตั๋วฟรีพนักงานนัดชิงยูโรปาเดลิเมลรายงานว่าพนักงานของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่รับตั๋วฟรีทุกคนสำหรับนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกกับสเปอร์เนื่องด้วยนโยบายรัดเข็มขัดของเซอร์จิมแรตคลิฟปีศาจแดงจะทำศึกออลอิงแลนด์กับไก่เดือทองในนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกที่สนามซานมาเมสของสโมสรแอตเลติกบิลเบา 21 พฤษภาคมนี้แมนยูไนเต็ดจะไม่แจกตั๋วให้กับพนักงานแต่จะจัดการฉายจอยักษ์ที่แมนเชสเตอร์แทนในทางกลับกันสเปอร์มอบตั๋วฟรีให้กับพนักงานสโมสรทุกคนทั้งสองสโมสรได้รับการจัดสรรตั๋วเข้าชมการแข่งขันราว 150,000 ใบสำหรับนัดชิงชนะเลิศที่แคว้นบาส แมนยูไนเต็ดกำลังจัดให้มีการลงคะแนนโดยบัตรจำนวนเล็กน้อยจะมอบให้กับพนักงานสโมสรส่วนพนักงานส่วนใหญ่สโมสรจะจัดฉายจอยักษ์ที่แมนเชสเตอร์แทนโดยเปิดให้มีแขกเข้าชมเกมได้ด้วยเมลสปอร์ตเข้าใจว่าพนักงานสโมสรจะได้รับเครื่องดื่มฟรี2แก้วขณะที่แขกของพวกเขาต้องจ่ายเงินสำหรับเครื่องดื่มของตัวเอง มุมมองจากภายในทีมยูไนเต็ดคือพวกเขาให้ความสำคัญกับแฟนบอลมากกว่าพนักงานเนื่องจากตั๋วเข้าชมเกมมีความต้องการสูงและแฟนบอลคงผิดหวังหากตั๋วเข้าชมเกมดังกล่าวตกไปอยู่ในมือของพนักงานสโมสรแทนที่จะเป็นแฟนบอลที่มาชมเกมสเปอร์ใช้แนวทางที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดพนักงานประจำแต่ละคนจะได้รับสิทธิ์ซื้อตั๋วเข้าชมเกมฟรี1ใบโดยคาดว่าข้อเสนอนี้มอบให้กับพนักงานประมาณ700คนยังต้องรอดูว่าจะมีคนรับไปกี่คนโดยค่าเดินทางและค่าที่พักในเมืองบาสนั้นสูงถึงหลายพันปอนด์ ด้วยกระบวนการที่ยังคงดำเนินต่อไปคาดว่าปัจจุบันยูไนเต็ดจะจ้างพนักงานราว900คนขณะที่มีผู้ถือตั๋วประจำฤดูกาลร่วม 50,000 คน ส่วนนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เมืองมิวนิกมีรายงานว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงเตรียมจ่ายค่าตั๋วและค่าเดินทางให้กับเจ้าหน้าที่ทั้ง600คนขณะที่อินเตอร์มิลานแจกตั๋วฟรีให้พนักงานเช่นกันโดยทั้งสองทีมได้รับตั๋วเข้าชมเกมนัดดังกล่าวประมาณ 19,000 ใบ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ